อ่าสวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดเจ้าจากวันนี้มาเจอน้องซันซันกับปิงปองน้องปิงปองอยู่ชั้นไหนครับลูก
ปสามครับ
ปสามนะซันซันแล้วครับ
ปหกครับ
ปหกวันนี้ซื้ออะไรครับปอมปอม
ซื้อปอมปอมครับ
นะครับสามร้อยแล้วเหลือสองร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะเล่นให้เพื่อนดูหน่อยอ่ะเล่นยังไงลูก
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเชือกนี้มากับเชือกนี้
อ้าวดึงเลยครับสีอะไรสีบอกสีเขียว
เขียวกับสีแดงครับ
อ่าเขียวกับแดงดึงครับเอาแค่แล้วดึงสีอะไรครับ
ชมพูครับ
ชมพูดึงปุ๊บแล้วดึงอะไรครับ
ดึงสีม่วงครับ
ม่วงดึงปุ๊บอ่ะให้ปิงปองดึงมั่งปิงปองดึงได้ลูก
สีแดงเลย
ดึง
ดึง
เลือบอ่ะปิงปองดึงสีอะไรอีกปล่อย
เอ้ยนี่ไง
เอาดึงปุ๊บเอาดึงอีกตัวหนึ่ง เลือบ โอ้โอเคเป็นไงซันซันแล้วซันซันรู้ไงทำทำยังไงรู้ยังครับ
ดูแล้วครับ
ห้ามบอกคนอื่นนะครับ
ครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
อ่าซันซันสวัสดีผู้ชมก่อนแล้ว
ครับ
อ่าปิงปองปิงปองสวัสดีผู้ชมก่อนแล้วปิงปองสวัสดีครับ